สวัสดีฮะลีตา reviewเกมวันนี้ขอเสนอ Tsuki's odyssey ครับ กูก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าชื่อมึงอ่านอย่างนี้ เมื่อประมาณหลายปีก่อนฮะมีเกมเกมหนึ่งที่อยู่ดีก็บูมขึ้นมา ชื่อว่าทาบิเคลุหรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละ แต่ที่รู้จักกันง่ายๆ คือเกมกบหนีเที่ยวฮะ มันกบตรงไหนวะ ในเกมไม่มีอะไรมากเลยฮะ แค่เราจัดเข้ากล่องให้น้องกบ เวลามันออกไปเที่ยว แล้วมันก็จะออกไปตอนไหนก็ได้แล้วแต่มัน เราก็แค่เข้ามาเช็คในโทรศัพท์เราว่า เออ ไอ้กบเราเนี่ยมันไปเที่ยวหรือยัง บางทีมันก็จะส่งโปสการ์ดไปกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยมาให้ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย ไม่รู้มันทำไมเหมือนกัน แต่มันบูมมากเลยคนเล่นกันเยอะมาก หลังจากนั้นมาสักพักก็มีเกมหนึ่งครับ Tsuki Adventure เออ อันนั้นแหละ จะมีหลายคนที่เปรียบเทียบ 2 เกมนี้ เพราะว่าสไตล์เกมมันคล้ายๆกัน ไอ้ Tsuki Adventure อาจจะมีลูกเล่นมากกว่าไอ้กบหนีเที่ยวหน่อย เพราะว่าไอ้กบหนีเที่ยวเนี่ยมันก็ให้เราจัดเข้ากล่องแค่นั้น แล้วก็รออย่างเดียว แต่ไอ้ทัตสุกิเอ้ยไม่ใช่เรียกกระต่ายกัน ไอ้กระต่ายเนี่ยอาจจะมีให้กดนู่นกดนี่บ้าง ไปเมืองนู้นเมืองนี้นั่งรถไฟบ้าง แล้วเมื่อไม่นานมานี้ก็มันก็ปล่อยเป็นภาคต่อออกมา ก็คือ Tsuki's odyssey นั่นเอง เดี๋ยวจะอธิบายเกมคร่าวๆนิดหนึ่งอ่ะ จะได้รู้แบบ basic นิดหน่อย แต่ว่าคงไม่ได้มาบอกทิปเทิบอะไรเงี้ยนะ เพราะผมยังเล่นได้ไปถึงไหนเลย นั่นคือกระต่าย yes ในเกมมันจะมีช่องใส่พวกไอเทมที่เราซื้อมาฮะ ไม่ว่าจะเป็นของลงของเล่น อุปกรณ์ปลาที่ตกได้หรือเฟอร์นิเจอร์ครับ แต่มัน cap ที่ 50 นะ ต้อง manage ของหน่อย อันนี้คือ build mode ฮะ มีพื้นที่ให้ตกแต่งบ้านเยอะอยู่ฮะ เพราะมันมี 2 ชั้น เฟอร์นิเจอร์ก็มีให้เลือกเยอะด้วย แล้วก็วางเฟอร์นิเจอร์ติดกำแพงก็มี หรือวางเฟอร์นิเจอร์ซ้ำบนโต๊ะอีกทีหนึ่งก็ได้ แถมกำแพงกับพื้นก็เปลี่ยนสีได้ด้วย คุณอาจจะแต่งแบบสวยหรูน่าลงน่ารักไปเลยก็ได้ หรือจะแต่งอย่างนี้ก็ได้ แบบคุณ figure เต็มบ้านอะไรเงี้ยนะ <laughs> แล้วก็นอนไม่ได้ ล้อเล่นนะ มันนอนบนเตียงตอนกลางคืน อันนี้น่าจะนอนกลางวันเฉยๆอันนี้คือโทรศัพท์ในเกมอะโอ้ยแบตกู ในโทรศัพท์มีแอปให้เลือกอยู่ 6 อันนะอันแรกคือ map ก็คือเอาไว้ไปนู่นไปนี่ในแผนที่มัน เดี๋ยวค่อยบอกต่อฮะแม่งเยอะมาก อันที่ 2 คือ punch card ฮะก็คือพวก daily login น่ะ login วันนี้ก็ได้รางวัลเพิ่มไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้น ไอครั้งแรกที่โหลดเกมเนี่ย มันจะให้ล็อกอินครบ 7 วันก่อน แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น ให้ล็อกอินรายวันแทน อย่างวันจันทร์ได้อันนี้วันอังคารได้วันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เฟอร์นิเจอร์สุ่มก็ต้องล็อกอินวันอาทิตย์ อะไรอย่างนั้น เวลามันรีเซ็ตเปลี่ยนวันใหม่เนี่ยทุกๆ8โมงอะของไทยนะ โอเค ต่อไปพูดง่ายๆก็คือ IG ของเกมนี้นั่นเองอะเวลาเราไปใน map ไปเจอ สัตว์ตัวอื่นเนี่ย หรือว่าเวลาเราเข้ามาในเกมบางครั้งเนี่ย ตัวละครเราก็อาจจะมีถ่ายรูปเซลฟี่โพสต์ลงไปใน IG อันนี้นะ ก็น่ารักดีฮะอันนี้คือ collection figure ไอ้กดสุ่ม กาจา แค่นั้นแหละ ส่วนอันนี้คือแคตตาล็อกของทั้งหมดในเกมอ่ะอันนี้คือไอเทมทั้งหมดที่มีอยู่ในเกม ก็มี 70 อย่างก็ถือว่าเยอะนะ อันที่ 2 คือเฟอร์นิเจอร์ครับ ซึ่งแม่งมีโคตรเยอะ 756 ชิ้น นี่คือผมเลือกมาสักพักแล้วนะเนี่ย แม่งต้องใช้ 2 นิ้วเลือกยังไม่ถึงเลย โอเค นั่นแหละ แล้วก็อันที่ 3 คือปลาทั้งหมดที่มีในเกมอ่ะเพราะมันตกปลาในเกมนี้ได้ อันสุดท้ายคือ option น่ะ ตกแต่งโทรศัพท์ได้ สามารถเลือกสีพื้นหลังได้ เลือก pattern ว่าจะเป็นลายอะไร แค่นั้นนะกุ๊กกิ้งน่ารักดี แบบในเกมก็คือให้เราไปสถานที่อื่นได้ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะมีสัตว์ประจำที่นั้นๆอยู่แล้ว ไอ้ town hall จะมีเหมือนเป็น request ตกปลา ไอ้บอร์ดมันต้องการปลาตัวไหน คุณก็ไปตกมาให้ได้ แล้วก็ได้ตังค์เพิ่มแค่นั้น หรืออย่างอันนี้ก็คือเป็นร้านขายดอกไม้ แค่แหละ ส่วนอันนี้ก็ โอ้ โอเค อันนี้ก็คือบ้านยีราฟหรืออะไรสักอย่างไงแหละ ตัวอะไรไม่รู้แม่ง อันนี้ก็คือร้านขายของพวกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายทั้งแหล่ แล้วก็ไอเทมข้างบน ส่วนอันนี้ร้านขายกำแพงแล้วก็พื้นอ่ะ อันนี้ที่ตกปลา อย่างเดียวเลย ตอนนี้ที่ผม unlock เนี่ยมันมีที่ตกปลาได้ประมาณ 3 ที่เนี่ยซึ่งปลาที่ตกได้มันก็จะแตกต่างกัน มั้ง not know แล้วก็อันนี้คือที่ผมเพิ่ง unlock ได้ล่าสุด ก็คือเป็นให้ feel เหมือน ร้านราเมง แล้วก็เป็นเหมือนเป็นผับ หรือเป็นแบบที่กินข้าวเป็นร้านอะไรเงี้ย แล้วก็อันที่สำคัญที่สุดฮะ ก็คือแปลงแครอท เขาเรียกว่าแปลงป่าวะ หรือว่าไร่วะ นั่นแหละ แปลงแครอทในเกมนี้จะใช้ currency เป็นแครอทฮะ เอาไว้ซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ ไอเทม ของตกแต่งบ้านทั้งหลายทั้งแหล่ ต้นมงต้นไม้ จะใช้แครอทในการซื้อ เราสามารถมาเก็บแครอทของเราเนี่ย ได้ทุกๆ 2 ชั่วโมง แล้วก็ไอ้ตรงจุดนี้ก็จะมีให้เรา วางเฟอร์นิเจอร์นิดๆหน่อยๆได้ ไอ้บ้านเล็กๆนั่นนะแล้วก็ไอ้เก้าอี้สองอันนั้นคือไอ้ random furniture ที่ผมได้จากไอ้ punch card อะแล้วเสือกได้ซ้ำกัน2อันสุดยอด ตรงรอบนอกของไอ้แปลงแครอทก็สามารถเอาดอกไม้ที่เราซื้อมามาตกแต่งได้ แล้วก็อันนั้นคือเป็ดของเล่นนะฮะที่ผมซื้อมา มันไม่ใช่ตัวละครในเกม แม่งโคตรแพง 450 But he's cute. โอเค สรุป ตัวเกมทำออกมา art style มันดีกว่าภาคก่อนชัวร์ๆภาพมันคมขึ้นเยอะเลย แล้วก็ดีไซน์ตัวละครก็น่ารักดีฮะส่วนตัวผมชอบไอ้กิ้งก่ามากที่สุด มันคือไอ้ตัวที่ชอบหลบอยู่ตาม map ต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราหามันเจอ ก็คือมันจะให้เราดูวิดีโอโฆษณาเกมมันก็จะให้แครอทเราอะไรประมาณนั้น ผมไม่ค่อยกดนะ แต่ผมชอบหามันเฉยๆแล้วมันก็จะแบบ โอ้ มึงหากูเจอแล้ว แล้วมันก็จะวุบ หายไป ใครที่มี Nintendo Switch นะฮะ ก็อาจจะพอเข้าใจได้ว่ามันคล้ายๆ Animal Crossing เลย ก็พอเข้าใจได้อะเพราะว่ามันมีโทรศัพท์เหมือนกัน มี map คล้ายๆกัน มีตกปลา มี Town Hall แล้วก็พูดง่ายๆคือไอ้นี่ก็คือ Nook Cranny นั่นเอง ดีอย่างหนึ่งคือมึงไม่ได้ติดตังกับทอมนุกแค่นั้นแหละ What the fuck แต่มีสิ่งหนึ่งที่ Animal Crossing Tsuki's Odyssey แล้วก็ พ่วงไปถึงไอ้กบหนีเที่ยวด้วยเนี่ย เหมือนกันก็คือ mechanic ของเกมเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะต้องให้เวลามันหน่อย เพราะว่ามันพยายามทำให้เหมือนแบบชีวิตจริงเลยก็คือประมาณว่า สมมุติวันนี้เป็นวันแรกที่ไอ้ร้านดอกไม้มาเปิดขายดอกไม้ มันก็จะมีขายแค่อีดอกไม้ 3 ชนิดข้างหน้าเฉย พอเล่นไปได้อีกประมาณ 2-3 วัน มันก็จะแบบโอเค กูเริ่มขายกระถางต้นไม้ให้มึงแล้วนะ หลังจากทุกทีที่ดอกไม้เนี่ย สามารถซื้อไปวางได้แค่นอกบ้านแถวๆไอ้แปลงแครอทอะพอมันเริ่มขายไอ้กระถางต้นไม้เนี่ยเราก็สามารถเอาดอกไม้เนี่ยใส่ในกระถางต้นไม้ แล้วก็ไปตกแต่งในบ้านได้แหละ วันต่อไปอาจจะมีตัวที่เป็นนักตกปลาเก่งๆมาในเมืองก็ได้ เราก็แค่ไปหาตัวมันว่ามันอยู่ไหน มันอาจจะได้มี dialogue คุยที่แปลกใหม่ขึ้น อะไรอย่างนั้น แล้วมันก็มีทำแบบว่าตัวละครทุกตัวก็จะมีหน้าที่ของมันแต่ละอย่าง อย่างเช่นไอ้ร้านดอกไม้ก็คือ เปิดขายช่วงเช้าถึง เย็นๆมั้ง แล้วก็ตอนช่วงตกดึกมันก็จะไม่ขายละ ส่วนไอ้ ร้านนั่งจิบชาข้างๆไอ้ราเมงเนี่ย มันก็จะบอกได้ว่ามึงจะเปิดแค่ช่วงตอนเย็นเท่านั้นนะ หรืออย่างไอ้ร้านขายพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ไอ้ช่วงเช้าก็จะเป็น จิ้งจอก2ตัว พออยู่ไปได้สักพักหนึ่งก็จะกลายเป็นว่าช่วงดึกๆเนี่ยมันจะมีตัว กะดึกเข้ามาทำงานต่อให้ มันก็เป็นสีสันของตัวละครในเกมฮะให้ feel เหมือนเล่นแบบก็ Animal Crossing แหละ <laughs> อาจจะเหมือน Stardew ได้ นิดหน่อย โอเค คือผมรู้แหละว่ามันจะมีอีกเยอะที่ผมยังเล่นไม่ถึง แล้วก็เกมนี้น่าจะมีอัปเดตอีกเยอะชัวร์ๆเพราะว่าอีเกมเก่ามันเนี่ยไอ้ Suki Adventure แม่งยังเพิ่งมีอัปเดตไปเอง เพราะฉะนั้นอีเกมนี้คงได้อีกนาน ถ้าเกิดว่าใครใจร้อนก็เกมนี้มัน time travel ได้ ก็คือแบบเปลี่ยนเวลาในเครื่องมั้ง มันก็จะจัมไปอีกวันหนึ่งเลย ใครที่รอไม่ไหวก็ทำอย่างนั้นก็ได้ แล้วแต่ นี่คือ Tsuki's Odyssey ครับ สามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ไปลองโหลดมาเล่นดูได้ เกมฟรีอะนะ แล้วก็มีใช้เงินจริงซื้ออัปเกรดได้ฮะ ก็อัปเกรดกระเป๋าที่ตอนแรกมีแค่ 50 สามารถซื้ออัปเกรดให้มันกลายเป็น Unlimited ไปเลยก็ได้ แล้วก็สามารถซื้อไอ้แครอทเพิ่มได้ด้วยตังค์จริง เกมนี้ผมให้คะแนนเป็นเค้กแครอท1ชิ้น แล้วก็เป็ดของเล่น1ตัวครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ กูยังดูไม่จบเลย
ดูเลย
เปล่าครับเล่นเกมโทรศัพท์ Holding down the phone button can help you quickly open up. What? Oh, I never knew that. Holy shit.